นี้ค่ะเรามีประสบการณ์นะคะจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีเบรมนะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการด้วยค่ะต้องขอต้อนรับคุณแม่นาและน้องนิ้งค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคะนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงนะคะน้องนิงค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงลัซิกาค่ะ นะคะตอนนี้น้องนิ้งอายุกี่ขวบแล้วคะ9ขวบ9ขวบชั้นไหนเอ่ยชั้นประถมศึกษาปีที่3ปีที่3แล้วนะคะส่วนตัวค่ะคุณคุณแม่ให้ให้น้องนิ้งทานผพัพธุณดีเบรมนะคะแล้วคุณคุณแม่ได้ทานด้วยนะคะค่ะเป็นก็ทานด้วยนะคะแล้วก่อนก่อนที่จะทานค่ะตัวคุณแม่หรือว่าน้องนิ้งค่ะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความทรงจําบ้างไหมคะค่ะก็จะมีเรื่องของ การขี้ลืมนะคะส่วนส่วนใหญ่แล้วว่าเวลาน้องได้รับคําสั่งจากคุณครูมาเรื่องของการบ้านเ่เขาก็จะนึกขึ้นได้ตอนแบบใกล้จะนอนแล้วแหละหรือว่าบางทีแบบตื่นเช้ามางองแงงหงุดหงิดแล้วก็โยเยแล้วเราถามว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาลืมสิ่งของที่ครูสั่งมามเขาก็จะโยเยคะ่ะแต่พอรับประทานไปช่วงหนึ่งสักพันเดือนหนึ่งอะคะ่ะก็เห็นผลเลยว่าเวลาเราปลุกช่วงเช้าเนี่ยจะไม่มีอาการงงเง นะคะตื่นมาปุ๊บก็จะคือลุกขึ้นเด้งเลยอะไรนี้น้องจะสดใสเพิ่มมากขึ้นนะคะสังเกตจากก่อนทานนะคะแล้วก็หลังทานน้อง alert มากขึ้นชี้กระเป๋าพร้อมรับสิ่งต่างเพิ่มมากขึ้นตอนนี้น้องน้องยิงอยู่ชั้นพอสามใช่คะเกียร์เฉลี่ยเท่าไหร่เอสี่จุดศูนย์ศูนย์ค่ะโอ้สี่จุดศูนย์ศูนย์เรียกได้ว่าทำได้อย่างไรเก่งมากๆาเลยนะคะทุกวิชาได้ สหมดเลยเก่งมากๆเลยนะคะอย่างนี้ก็คือเรื่องของสมองสำคัญมากๆนะคะ,ะ,คะแล้วมีวิชาไหนที่ชอบเรียนเป็นพิเศษไหมคะวิชาภาษาอังกฤษค่ะโอ้โหชอบภาษาอังกฤษด้วยไหนลองแนะนำตัว กับคุณผู้ชมนิดนึงสิคะ My name ม l a k s กษิการ s ษ a n a า i n my nickname is n i n g โอ้โหน่ารักมากๆนะคะตอนนี้ค่ะอยู่ป .3 าแล้วเกศเฉลี่ย4.00เด็กหลายๆคนคงจะอยากรู้นะคะเคล็ดลับก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีเบรมค่ะเกดเฉลี่ยของน้องอยู่ที่เท่าไหร่คะประมาณ3.5ค่ะอืมเรียกได้ว่าเกดเฉลี่ยก็เพิ่มมากขึ้น4.00นี่ทุกวิชาน้องทำได้ดีหมดเลยค่ะ ะะแล้วน้องชอบเรื่องของกีฬาไหมคะน้องมิ้นคะชอบค่ะหนูชอบเล่นเกี่ยวกับพวกกีฬายิมนาสติกค,ค่ะ สติกด้วยนะคะแล้วส่วนตัวของคุณคุณแม่ทานด้วยอยู่แน่เนะคะก่อนก่อนก่อนที่จะทานคุณแม่มีปัญหาเรื่องของความทรงจำบ้างไหมคะก็มีค่ะก็คือจะคิดลืมบางทีแบบนึกขึ้นได้วุ้ยจะไปเอาตรงนั้นแต่พอเดินไปสักพักนั้นวุ้ยลืมอะไรมาเอาอะไรใช่ไหมคะก็หลายหลายคนเป็นเนี่ยค่ะก็คือสมาธิสั้นลืมเนี่ยค่ะอะไรที่เรานึกก่อนหน้านี้อย่างนี้ต้องถามพี่เก่งค่ะว่า สิ่งที่น้องเขาทานเนี่ยนะคะดีเบรนนะคะ<ช><ช>มีส่วนช่วยทําให้น้องเขาเรียนดีขึ้นไหมคะวิจัยคะใช่ค่ะคือมีส่วนโดยโตรงเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในสมองของเรานี่นะคะมันจะมีเรื่องของการส่งกระแสประสาท<ช>นะค,คะเขาบอกว่าเซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ยมันจะมีเส้นใยอยู่เรียกว่าเอ็กซกับดันไ i ส์นะคะซึ่งกระแสประสาทตัวนี้เมื่อมันส่งถึงกันนั่นหมายความว่าระบบการประมวลผลของสมองจะทํางานได้ดี แล้วบอกว่าทุกคนเนี่ยจะมีกระแสประสาทตรงนี้อยู่ใครนะคะนำกระแสประสาทนี้มาใช้ได้มากกว่ากันนั่นหมายความว่าระบบประสิทธิภาพในความจำเนี่ยก็จะเยอะกว่ากัน<ม>เพราะฉะนั้นพอน้องได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีเบนเข้าไปนะคะก็ไปสนับสนุนในเรื่องของการส่งกระแสประสาทน,นะคะทำให้ระบบความจำของน้องเนี่ยดีขึ้นนะคะสมาธิในการเรียนก็มากขึ้น<ม>ค่ะน้องทานนานไหมคะออนะับ ตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะที่ได้รับข้อมูลจากบริษัทดีเบรนนะคะคุณก็เป็นมีโอกาสได้ฟังร่วมฟังบรรยายเกี่ยวกับดีเบรนโดยผู้วิจัยที่มาจากอินเดียค่ะคุณคุณแม่รู้จักดีเบรนยังไงคะเออคุณพ่อเป็นคนมาแนะนําที่บ้านนะคะแล้วก็วันนั้นบริษัทเปิดตัวเกี่ยวกับดีเบรนที่บริษัทโดยตรงนะคะแล้วก็ตัวเองก็ได้ไปฟังข้อมูลโดยตรงจากนักวิจัยที่มาจากอินเดียค่ะก็ได้ทำให้มีความสึกว่าตัวเองไว้วางใจนะคะแล้วก็คิดว่า เออสิ่งสิ่งที่สําคัญที่สุดนะคะคือลูกของเราฉะนั้นสมองเนี่ยทุกคนต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเรามาดูแลตรงนี้ดีกว่าแล้วน้องนิง้งทานดีเบมแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกรู้สึกแบบตื่นมนาะไม่เพียรคะ่ะแล้วก็ยนหนังสือเก่งขึ้นอ่านหนังสือได้เข้าใจขึ้นคะ่ะจริงๆแล้วยากเลยค่ะที่จะทําเกรดเฉลี่ยได้4.00เพราะว่าทุกวิชานะคะอย่างบางวิชาน้องชอบภาษาอังกฤษเป็นพิเศษแต่บางวิชา วิชาอื่นเนี่ยนะคะถ้าเกิดไม่ได้สนใจเทียบเท่ากับภาอังกฤษนะคะถ้าเกิดเรื่องของสมองไม่ได้ดีพอนะคะไม่สามารถทําเกรดเฉลี่ย4.00ได้แน่นอนนะคะแล้วส่วนตัวคุณแม่ค่ะที่เป็นคุณแม่ทานด้วยคุณแม่เห็นผลหรือว่ารู้สึกถึงผลลัพธ์ในชีวิตยังไงบ้างคะก็ส่วนตัวเองเออเองมีอาชีพเป็นครูอยู่แล้วนะคะก็คือมีความสุขว่าเวลาคิดหรือว่าอะไรเนี่ย เกี่ยวกับโครงการโครงการงานงต่างๆที่นอกเหนือจากการเรียนสอนเนี่ยมีความรู้สึกว่าสมองนี่มันมันเล่นได้ดีอะค่ะ<ม>คิดอะไรป<ม>ปแปลกใหม่ๆมันได้เยอะเพิ่มขึ้นนะคะ,คะสำหรับคุณคุณแม่นี่นะคะก็ต้องถือว่าเป็นเป็นวัยผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะพี่เก่งต้องอธิบายเพิ่มน,นิดนึงว่าสำหรับการทำงานของดีเบนนะคะในตัวของน้องที่ยังเด็กอยู่กับของแม่เนี่ยนะคะมีความต่างกันไหมคะในเรื่องของการทำงานของผลิตภัณฑ์ดีเบนอะคะ ใช่ค่ะหรือเนื่องด้วยตัวผลิตภัณฑ์ดีเบรนเนี่ยนะคะนอกจากเรื่องของการส่งกระแสประสาทแล้วนะคะเป็นแอนตี้อันซเมอร์แล้วเนี่ยเขายังทําหน้าที่นะคะในการซ่อมแซมเซลล์ประสาทนะคะแล้วก็สร้างเซลล์ประสาทใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะเนี่ยเมื่อเซลล์ประสาทที่มันเริ่มเสื่อมมันถูกฟื้นฟูกลับมานะคะพร้อมกับการสร้างเซลล์ประสาทใหม่นะคะมันก็จะทําให้สมองของคุณแม่เองที่ทานเข้าไปเนี่ยก็คือได้ประสิทธิภาพที่น่าขึ้นถ้าส่วนตัวคุณแม่ทานนาน ก็ทานพร้อมกับน้องเลยนะคะนะคะแล้วก็รู้สึกถึงผลนับนะคะหลังจากทานคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะก็รู้สึกว่าเวลาตื่นนอนมาก็ไม่เบลียเหมือนกันค่ะเพราะว่าบางทีแบบทํางานเยอะอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะกลับมาพักผ่อนไมเนี้ยก็ค่อนข้างจะแบบก่อนหน้านี้ก็มีความรู้สึกแบบช่วงเวลาตื่นนอนมันเป็นอะไรที่แบบไม่อยากตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอเราทานแล้วรู้สึกว่าเวลาตื่นแล้วมันไม่มุนเงี้ยเหมือนที่น้องบอกว่าไม่เบลีมีควาสึกแบบสมองมันโล่งๆแล้วก็นอนหลับ ได้ดกขึ้นนานขึ้นนชคะเรียกได้ว่ามีประโยชน์ตั้งแต่เริ่มตื่นนอนเราก็รู้สึกได้เลยค่ะนะคะพร้อมที่จะรับรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วหลังจากที่คุณแม่นางกับน้องนิ้งค่ะได้ทานไปแล้วรู้สึกเลยนะคะว่าดีเบรมมีประโยชน์ต่อเรามากมายขนาดนี้นะคะคุณแม่ได้แนะนําใครทานบ้างไหมคะน้องนิ้งบอกเพื่อนม้กงไหมหนูกาลังจะบอกแต่หนูยังไม่บอกอ๋อนนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะรู้สึกเลยว่าตอนนี้ตัวเองแบบว่าดีขึ้น เก่งขึ้นจะไม่ขัดจะต้องบอกต่อเพื่อนแล้วคุณแม่นะคะออก็มีโอกาสแนะนําลูกเพื่อนนะคะก็เ,ะเขาก็ไปทานได้จากการที่เขาอยู่สักประมาณป .4 คะ่ะออจากการที่คุณครูเนี่ยจะคอยมาบ่นว่าเนี่ยวันนี้ลูกมีพฤติกรรมอย่างนั้นพฤติกรรมอย่างนี้ไม่นิ่งนะอ,อย่างนี้อย่างเงี้ยพอเขาให้ไปให้ให้ลองทานนะคะปรากฏว่า คุณครูเขาก็ชมมาว่าไปทําอะไรมาลูกถึงได้นิ่งขึ้นนะคะ<ม>แล้วก็สมมติว่าอย่างวันนี้ยลูกเขากลับมาเรียนแล้วเขาก็จะมีเรื่องเล่าให้ให้แม่าฟังเงี้ย<ฆ>แ,แล้วเราเคยบอกแม่วันนี้ยครูแบบชมผมนะว่าผมอะทํานู่นทำนี่ได้ได้ดีขึ้นนะ<ฆ>เร็วขึ้นทํางานเสร็จเร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็มาเล่าให้ฟังว่าเออน่าจะา ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือเปล่าที่ทําให้ส่งผลให้เขามีสมาธิที่ดีขึ้นสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเลยทั้งตัวเราเองนะคะแล้วก็น้องนิ้งรวมไปถึงคนใกล้ๆตัวที่เราแนะนําไปก็ได้รับผลที่ดีขึ้นจากผลิตภัณฑ์ดีเบรมนะคะแล้วตรงนี้ต้องถามที่เก่งนิดนึงนะคะว่าทานไปแล้วเนี่ยค่ะมีประโยชน์แล้วก็ทําให้ชีวิตดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดเราหยุดทานค่ะจะมีผลอะไรบ้างไหมคะที่เก่งค่ะ ก็ในกรณีขอการหยุดทานนยคะต้องบอกว่าจากงานวิจัยนะคะที่เขาทําการวิจัยมาเนี่ยหลังจากที่ผู้เข้าร่วมง,งานวิจัยนะคะทานหือทาตัวดีเบนเนี่ยสาม3-6เดือนนะคะหลังจากหยุดทานประสิทธิภาพของการทํางานของสมองเนี่ยจะยังคงประสิทธิภาพต่อได้ยัง สแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมันหมายความว่าอันนี้มันเป็นอาหารเสริมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราต้องการป้องกันปัญหาในอนาคตน,นะคะหลังจากหยุดทานถ้าเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยสมองเราต้องการอีกแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องกลับมาทานใหม่ซึ่งถ้าเราทานต่อเนื่องได้เป็นการดีนะคะ,คะก็คือทานแล้วมีประโยชน์นะคะ,คะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมเซลล์สมองทั้งในวัยเด็กวัยผู้ใหญ่นะคะและถ้าเกิดหยุดทานก็ไม่ได้มีผล ข้างเคียงไไดใด<ช>ๆใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดที่พี่เก่งบอกว่าเราควรจะบำรุงรักษาเสริมอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ยคะ่ะก็คือทานไประยะหนึ่งแล้วเราจะต้องหยุดพักบ้างไหมคะหรือว่าทานได้ตลอดต่อเนื่องเลยทานได้ตลอดต่อเนื่องนะคะก็ไม่มีผลข้างเคียงในเรื่องของระบบการทำงานะไรก็คือไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าอาหารเสริมบางคนจะบอกว่าทานไปต่อเนื่องแล้วต้องหยุดพักบ้างเพราะว่า,ามันอ,อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นพืชสมุนไพร สามารถรับประทานไปได้ต really ่อเนื to ่องไม่ต้องหยุดพักถึงต่อเนื่องได้เลยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะก็คือถ้าอยากให้ได้รับประสิทธิภาพที่ดีอย่างต่อเนื่องสมองพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็คือทานอย่างต่อเนื่องได้เลยนะคะแล้วคุณแม่กับน้องนี้เนี่ยคือทานมาสักระยะนึงแล้วตอนนี้ก็ทานต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะคุณแม่ทานยังไงคะกี่เม็ดก็จะเป็นเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะส่วนตัวน้องนี่ก็จะให้ทานปันหนึ่งเม็ด นะคะของของน้องทานช่วงเช้าก่อนนอนกับเคยเคยให้ทานตอนเช้าแล้วก็เหมือนกับว่าร่างกายเขายังเหมือนกับว่าติ่งตื่นมาแล้วก็รับอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าเขาทานเส็จเขาจะมีปัญหาเรื่องของระบบลำไส้นะคะคือกินมากเกินไปก็ไม่ได้อะไรค่ะ,คะก,ก็พอก็เลยปรับเปลี่ยนมาให้กินก่อนนอนอ๋อข้อแ,แต่บุคคลด้วยใช่ไหมคะพี่เก่งคะอย่างน้องเนี่ยสะดวกทานตอนกลางคืนก่อนนอน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ได้จํากัดนะคะว่าจะต้องเป็นช่วงเวลาไหนหรือว่าก่อนหรือหลังอาหารเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางคนนะค<ฮ>ะในเรื่องของก๊ดหรือแก๊สในกระเพาะเนี่ยไม่ต่างแตกต่างกัน <ฮะ S 1> เราเลยเคยเจอบางเคสทค่นั้นเองที่ทานไปแล้วเกิดแก๊สขึ้นมาก็เลยแนะนําให้ทานเป็นหลังอาหารนะคะซึ่งแต่ว่าก็หลายคนที่ทานก่อนนอนก็ไม่ได้มีปัญหาก่อนนอนให้ลับสบาย ตสม,<า>มองปลอดโป่ะก็อยากจะให้พี่เก่งฝากอะไรถึงผู้มชมนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเ,เ,เรื่องของอายุนะคะน้องทานได้นะคะแล้วก็แม่ค่ะหลังจากที่ทานแล้วแบว่าได,ได้รับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าการทํางานของสมองที่ดีขึ้น ก็อยากจะฝากนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของระบบสมองนี่เป็นสิ่งที่สําคัญมากๆคือวันนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าสมองของเราเนี่ยผิดปกติหรือว่าเกิดเสื่อมขึ้นมาทํางานไม่ได้เนี่ยค่ะยกว่ากระทบนะคะต่อชีวิตประจาวันของเราแน่นอนไม่ใช่แค่แต่เราเพียงคนเดียวนะคะคนรอบข้างเนี่ยก็ต้องวุ่นวายกันไปหมดเนี่ยถ้าวันนี้เรามีโอกาสนะคะได้มีผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยเราในเรื่องของการดูแลแบบนี้นะคะเราก็ควรจะใส่ใจสุขภา,ภาพคือสมองเป็นส่วนสำคัญอยู่แล้ว สั่งงานทุกอย่างในร่างกายนะคะมีโอกาสได้ดูแลนะคะอยากฝากทุกท่านนะคะได้มีโอกาสรับผลิตภัณฑ์ดีเบนะคะค่ะแล้วให้คุณแม่เหมือนน้องนิ้งฝากไรถึงคุณผู้ชมได้ดีกว่านะคะเพราะว่าฉันผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ดีเบร์โดยตรงเลยค่ะก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้เ,ออเราดูแลสุขภาพเราไว้ก่อนนะคะเพราะว่า,วาสิ่งหนคัญคือสุขภาพของเรานะ,ะการที่เราจะทํางานหรือหาเงินหารายได้เข้ามาในครอบครัวเนี่ย ถ้าเกิดสุขภาพของเราไม่แข็งแรงหรือว่าไม่ดีพอเนะะี่ยมันก็เป็นอุปสรรคใช่ไหมคะก็อยากจะฝากว่าเ,เรามาสรรหาสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะคะก็จะทำให้ช่วยทาใหเ้เขาเรียกเลยอะคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะคะคะ่นะนคะ น้องนิ้งฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะว่าน้อง,งนิ้งเี่ยนะคะแบบว่าได้รับผลเต็มเต็มเลยนะคะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตในการศาึกษาเรียนมากๆตอนนี้ฟอา์มนะคะได้รับรเกดเฉลี่ย4ี่นยะคะบอวอะไรผู้ชมนิดน,นึงค่ะก็อยากจะให้กินผลิตภัณฑ์ดีเบนนะคะเพราะว่ากินไปแล้วมันจะปลิวมาไม่เพียค่ะอืมนะคะสำหรับนะวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณแม่นากับน้องนิ้นนะคะแล้วก็พี่เก่งนะคะผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ดีเบรมที่มาให้คําแนะนําแล้วก็เล่าประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมฟังค่ะขอบคุณค่ะนะคะและสําหรับวันนี้นะคะก็ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีๆดีเบรมกันไปแล้วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะสําหรับวันนี้ลาไปก่อน,นะคะ่ะสวัสดีค่ะ